สวัสดีค่ะพบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่นุ้ยจะพูดถึงหนังเรื่องนี้เลยเป็นหนังไทยนะคะ นั่นก็คือ longlivelove นะคะ ซึ่งก็คือเป็นชมพู่อารยานะคะกับซันนี่ค่ะเขาก็เล่นเป็นชมพู่เนี่ยจะเล่นเป็นเมตตานะคะ แล้วก็ซันนี่เนี่ยจะเล่นเป็นคนที่ชื่อว่าสติเนาะสองคนนี้เขาก็จะแบบเป็นเป็นคู่สามีภรรยากัน ซึ่งความรักเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาถึงทางตันค่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผู้ชายนะคะก็ไปประสบอุบัติเหตุจนกระทั่งทำให้ความจำเสื่อมนะคะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาจะใช้คำว่า amnesia นะคะ ถ้าเราดู subtitle ข้างล่างเนาะ amnesia เนี่ยมันก็คือเป็นลักษณะของอาการที่แบบหลงลืมนะคะ เป็นความจำเสื่อม แล้วพอแบบผู้ชายความจำเสื่อมปุ๊บนะคะ ก็เหมือนกับว่าเออจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าได้เกิดมาแล้วแบบกลายเป็นคนใหม่ไง การที่เขาความจำเสื่อมเนี่ยเขาก็เลยมาย้อนมองตัวเองเหมือนกับใช้มุมมองของคนภายนอกอะค่ะ เป็นตัวเองในอีกคนนึงเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่กลับมามองตัวเองในอดีตอะไรแบบนี้เนาะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำไปเออบางทีมันก็รุนแรงเกินไปนะ ทั้งในการนอกใจอะไรอย่างเงี้ยแบบสิ่งที่ทำกับชมพู่ซึ่งก็คือเป็นภรรยาของเขาในเรื่องอะนะคะเขาก็แบบมามองแล้วเขาก็แบบเออย้อนกลับไปก็มีความรู้สึกเสียใจอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมุมมองคนภายนอกนะคะ จะใช้คำว่า the perspective of the outsider the perspective of the outsider โดย perspective นะคะก็จะแปลว่ามุมมองค่ะ ส่วน outsider นะคะก็จะแปลว่าคนภายนอกนะคะ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับแง่คิดอะไร คือจริงๆพี่นุ้ยแบบว่าปกติจะไม่ได้ดูหนังในแนวนี้ในแนวที่แบบเออเป็นลักษณะอารมณ์คือเอาพูดง่ายๆเลยคือจะไม่ค่อยดูหนังค่าย จี ดี เอช นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มันมันไม่ใช่ จี ดี เอช แหละ แต่มันก็จะแบบออกทำนองเป็นแบบนั้น พี่นุ้ยจะไม่ค่อยดูหนังของค่ายนี้ เพราะมันจะเกี่ยวกับเรื่องแบบอารมณ์ความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ จะเลยจะไม่ค่อยดูหนังแนวนี้นะคะ ยกเว้นถ้า จี ดี เอช ทำหนังผีอย่างบ้านเช่าบูชายัญอย่างเงี้ย เออ ก็จะแบบเออชอบจะชอบไปในแนวนั้นมากกว่านะคะ แต่ทีนี้ก็จะมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยหนังดีหนังดีอะไรแบบเนี้ย ก็เลยเออไปดูแต่ถามว่าตัวเองอ่ะชอบหนังเรื่องนี้ไหมคำตอบก็คือก็ยังคงไม่ชอบ เพราะจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้ชอบหนังในแนวนี้หนังที่แบบเหมือนเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ชอบดูหนังในแนวแบบนี้ ก็เลยเออทำให้อาจจะรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยจะอินเท่าไหร่นักเออแต่ก็แบบก็ดูได้ก็ดูได้จนจบอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับหนังความยาวก็ประมาณสองชั่วโมงเนาะแล้วก็สิ่งที่ชอบกับหนังเรื่องนี้ถ้าเรามองในแง่ของภาษานะคะก็คือมันก็จะมีแบบคำแสลงอะค่ะเออที่แบบเวลาเขาจะมีแปลซับไตเติลอังกฤษไว้ข้างล่างพี่นุ้ยก็จะอ่านไปด้วยว่าเฮ้ยเออคำคำนี้เขาใช้คำศัพท์ว่าอะไรอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออทำให้เราได้ความรู้ดีนะคะแล้วก็ก็ไปดูพระเอกนะคะพระเอกหล่อนางเอกสวยอะไรแบบนี้ก็ก็จะประมาณนั้นแต่ถามว่าเออโดยตัวเนื้อเรื่องเองสำหรับพี่นุ้ยก็ไม่ค่อยจะอินสักเท่าไหร่ เนื่องด้วยว่าตัวเองเนี่ย background ก็ไม่ได้ชอบหนังแบบนี้อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่แบบเออชอบหนังที่แบบแบบ จี ดี เอช อ่ะเออนะคะ แล้วก็ อินกับหนังในแนวแบบเอออารมณ์ความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยไปดูหนังแบบเนี้ยก็น่าจะชอบนะคะ และนี่ก็คือรีวิวจากพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะ ก็อย่าลืมนะคะว่าคือหนังบางเรื่องเนี่ยนะคะ มันก็จะแบบเออเราก็จะชอบนะคะ หนังบางเรื่องเราก็ไม่ชอบ ดังนั้นเนี่ยหนังเนี่ยนะคะมันก็อาจจะไม่ได้คุยกับคนดูทุกคนค่ะ แต่เราก็ต้องแบบเออรู้ตัวเองนะว่าเราชอบหนังในแนวไหนอะไรแบบนี้นะคะ และพบกันได้ใหม่กับพี่นุ้ยที่นุ้ย English ค่ะ